สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เว็บ javathailand.com ในวิดีโอวันนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ SQL query หรือการ query ขั้นสูงขึ้นไปอีก โดยใช้คำสั่ง SQL ตรงๆ โป้งๆ นะครับ บางครั้งเนี่ยเราอยากจะได้ข้อมูล เพื่อไปทำรายงานสำหรับรายงานบางตัวมันก็ซับซ้อนมาก จนเรียกว่าเกินกำลังของตัว ORM นะครับ ไม่สามารถตอบตรงนั้นได้ เราก็เลยต้องใส่ SQL ลงไปตรงๆ อย่างเช่นผมต้องการหนังสือที่ราคาต่ำกว่า 400 มีกี่เล่ม ต่ำกว่า 400 มีกี่เล่ม และที่หนังสือราคาเกินกว่า 400 มีกี่เล่ม และหนังสือทั้งหมดมีกี่เล่ม หนังสือทั้งหมดมีกี่เล่มที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว J อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ กรณีอย่างนี้เราจะดึงได้อย่างไร เรามาดูวิธีการนะครับ ผมขอปิดไฟพวกนี้ไปนะครับ เพราะว่าหมดประโยชน์กับเราละ ผมจะมี controller ขึ้นมาอีก ตั้งชื่อมันว่า report เขียน report controller extend มาจาก controller สร้าง index ขึ้นมานะครับ สร้าง index จากนั้นก็สร้าง view ชื่อว่า report นะครับ ชื่อว่า report จากนั้นก็สร้างไฟล์ชื่อ index กด finish ตรงนี้ผมจะแสดงรายงานนะครับ บอกว่าจำนวนหนังสือทั้งหมดมีกี่เล่มก็ว่าไป เล่มที่ราคา เอาไหมจำนวนเล่มที่ราคาต่ำกว่า 400 บาท แล้วก็มีอีกว่าจำนวนเล่มที่ราคามากกว่า 400 บาทมีกี่เล่มนะครับ เอาเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวจะปวดหัว เอาเท่านี้ก่อน เราก็จะต้องวนลูป ผมก็เขียนไว้ก่อน books as book ผมชอบเขียน for each อย่างนี้นะครับ เขียนอย่างนี้ หนังสือทั้งหมดผมก็เอาละ book total book ผมเขียนไว้ก่อนเฉยๆ ยังไม่มีหรอกตัวแปรนี้ เดี๋ยวผมค่อยไปสร้างนะครับ book total book price อะไรดีมากกว่า more 400 เอาแบบบ้านๆ ขอดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อให้เห็นโค้ดชัดเจน ผมก็ใส่ total book price less 400 น้อยกว่า 400 ที่จริงผมไม่ต้องวนลูปก็ได้ เอาใหม่ ผมไม่ต้องวนลูปก็ได้ เดี๋ยวผมก๊อปไป แปะ นะครับ เพราะมันไม่มีลูปอยู่แล้ว มันเป็นรายงานสรุป ก๊อปไปอีก คัดไปเลยว่างั้นเถอะ ไม่ได้ก๊อปหรอก เสร็จละ เรามาที่ report ตรงนี้นะครับ เราจะเขียนคำสั่ง SQL ขึ้นมา select อย่างแรกที่เราต้องดึงคือหนังสือทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขา id from books as ตั้งชื่อว่า total book จริงๆเนี่ยผมจะทำ sub select เพราะฉะนั้นก็ select ทั้งหมด from select ดึงตัวนี้ ตั้งชื่อว่า total book from books limit 01 เราจะดึงอะไรอีกนะครับ เราดึงอีก เราต้องดึงเล่มที่ราคามากกว่า เอ้ย อ๋อ มากต่ำกว่า 400 less เล่มตรงนี้มากกว่า 400 ต่อมาเราต้องดึงเล่มที่มันราคาต่ำกว่า 400 นะครับ select เขาทำการเขา ID จาก books มี where เล็กน้อย price ต้องสูง price จะต้องต่ำกว่า 400 ตั้งชื่อว่า ตามที่เรา copy มานะครับ <laughs> ตามที่ copy มา คือ total book price less 400 แล้วก็ select อีก ผมทำ sub select นะครับ เงื่อนไขก็คือ price จะต้องมากกว่า 400 บาทนะ copy ไว้ก่อน copy ตัวแปรไว้ คราวนี้มากกว่า 400 as ตั้งชื่อไป เสร็จแล้วนะครับ อันนี้การเราเขียน sql ไว้ เราเขียนไว้แล้ว ต่อมาเราก็ต้องเอาไปเก็บลงตัวแปรไว้ ใช้ database underscore instance query ใส่ sql ลงไป as ให้เป็น array return rs ที่ 0 ครับ return ตัวที่ 0 ออกไป เพื่อที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้งาน โอเค เรามาทดสอบกันดู เรามาทดสอบกันดู ด้านบนนะครับ ลบ group book ออก พิมพ์ว่า report เปรี้ยง enter เลยนะครับ enter เลยอ้าว Kohana App Report เดี๋ยวนะ อ๋อ ยังไม่ได้ผูก content แล้วผมไป return ทำไมล่ะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ โทษทีนะครับ จริงๆ ไอ้ตรงนี้ต้องไปอยู่ในโมเดล โอเค โอเค ก็ new report index ขึ้นมา แล้วก็ให้ content เก็บ book ลงไปใน content เพื่ออะไร เพื่อเอา book มาใช้นี่ครับ เอา book มาใช้ครับ เก็บ book ลงไป ก็คือ rs ช่องที่ 0 นี่เอง ตั้งชื่ออะไรก็ได้ งั้นผมตั้งชื่อว่า book ละกัน จะได้สื่อความหมาย และอย่าลืม render นะครับ render ให้เป็น true เพื่อให้มองเห็นหน้าจอ โอเค เรามาดูกัน refresh ตู้ม มาแล้วครับ หนังสือทั้งหมดมี 4 เล่ม เล่มที่ราคาต่ำกว่า 400 บาทมี 2 เล่มนะครับ เล่มที่ราคามากกว่า 400 บาทก็มี 2 เล่ม ถ้าเราอยากได้ซับซ้อนกว่านั้นอีก อย่างเช่น อะไรล่ะ เช่นอะไรก็ไม่รู้ละเกี่ยวกับ string นะครับ แล้วแต่จะทำกัน อาจจะขึ้นต้นด้วยตัว J หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเขียน sub select ลงไปได้ แล้วแต่จะทำเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะ คนไหนที่ชำนาญ SQL ก็จะได้เปรียบอย่างมากเลย เวลาที่เราทำ report ซับซ้อน ตัว ORM เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะตอบได้ทุกโจทย์นะครับ บางโจทย์มันก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน เราก็ต้องพึ่งคำสั่ง SQL ของเราบ้างนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมศึกษากันไว้ มีประโยชน์